Another สิบสาม ดีไหมอ่ะดีดิดี แต่แพงถ้าถามว่าทั้งทีในชีวิตเนี้ยถ้าน้องเข้าสู่เริ่มเข้าสู่วงการน้ำหอมยังไงแม่งน้องแม่งก็ต้องลอง Another thirteen ให้ได้ คือ Another thirteen มันเป็นน้ำหอมที่มันมีเอกลักษณ์ในตัวมันเองเว้ยมันมีเอกลักษณ์ในตัวเองคือกลิ่นมันจะแปลกมันไม่กลิ่นนวลนวลหอมหอมๆแบบ musky ดมนมอ่ะกลิ่นสักสากกระดาษนิตยสารคำว่า Another thirteen เนี่ยมันเป็นมันเป็นชื่อนิตยสาร ซึ่ง เขาก็ทำเขาก็ทำ collaborate กับน้ำหอมแบรนด์นี้แบรนด์ลีลานี้ ถ้าถามพี่ว่ามันดีมันดีนะเว้ย มันแปลก มันแปลก มันหอม มันติดทน แต่มันไม่ค่อยกระจายตัว ข้อเสียมันอย่างหนึ่งคือ มันกระจายตัวไม่ค่อยดีเท่าที่ควร เพราะว่าเป็นน้ำหอมที่น่าจะทำออกมาให้ให้ให้ติดผิว ให้ติดผิวเพื่อแบบ skinship skin sense กัน แต่ในความรู้สึกเนี่ยคนรักก็รักเลยนะแต่คนไม่รักก็ไม่รักเลย คนไม่รักก็จะบอกว่ากลิ่นแม่งแปลกๆกลิ่นมันเหมือนหมึกกลิ่นมันสังเคราะห์กลิ่นมันดูสังเคราะห์นะ คนที่ไม่ชอบนะเขาจะบอกเขาจะบอกกลิ่นสังเคราะห์มันเหมือนหมึกแปลกๆ ถ้าถามใจพี่จริงๆแล้วได้เทียบกับส่วนตาตาส่วนของราคามันที่ราคามันเป็นบ้าเลยนะ ราคามันเป็นบ้าเป็นหลังเลยนะ ซื้อพอเชลลี่เดียวกับหมื่นสามกับร้อยมลพี่คิดว่ามันโหดไป ราคานี้มันโหดไป ไม่ได้บอกว่ามันดี แต่ราคามันเกินราคามัน overprice แต่สักทีอ่ะสักทีน้องอยู่ในวงการน้ำหอมน้องเลือกเข้ามาวงการน้องก็ต้องลองว่าไอ้นี่แหละใช่ไหม เพราะว่าไอ้นี่มันเป็นตัวตนจริง ๆ ของความเป็นกลิ่นมัส เพราะน้องอ่ะถ้าน้องถ้าน้องน้องน้อยชอบคนนี้น้องจะรู้ว่าเฮ้ยไปตัวไหนต่อ ถ้าซักเจ๊จริงๆ ถ้าจะซื้อ Another thirteen ให้ซื้อแบ่ง ให้ซื้อแบบทดลองขวดเล็กๆสักสอง L ห้า ml ในสอง ml เนี่ยน้องรู้แล้วน้องชอบมันไม่ชอบ จะได้ไม่ไม่เปลืองตัวไปซื้อทั้งหมื่นถ้าน้องไม่ชอบนะครับ ถ้าอยากได้นะครับแบบลองแบบลองแบบสอง L ห้า ml แบบขนาดทดลองนะ น้องมาตะกร้าตรงเนี้ย มันมีให้ลอง ลองก่อนนะครับ ถ้าชอบขวดใหญ่มีขาย